เลยคิดว่าเมื่อวานอ่ะก็โทรหาน้องเบสเอ่อน้องน้องบิ๊กว่าบิ๊กอยู่ขอนแก่นไหมลูกเดี๋ยวจะมาคุยกับบิ๊กกับเบสเรื่องน้องเบสนี่แหละ แต่ว่าสำหรับนุชเองนะคะ ของนุชมีวันที่ยี่สิบเก้าที่ฮอลแลนด์เนาะแล้วก็วันที่ห้าเมษาที่เยอรมันเนี่ยสำหรับนุชอ่ะยินดีเรื่องน้องเบสมากยอมจ่ายตั๋วเครื่องบินให้ด้วยนะแม่ ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่ที่เอ่อผู้เอ่อบล็อกเกอร์ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้บล็อกเกอร์เขาดิวตรงกับน้องบิ๊กอีกรอบหนึ่งสำหรับเขยลาวอะสองงานอะยอมเลย ยอมจ่ายค่าตั๋วให้ด้วย อืมก็เลยยังยังไม่ได้คุยกันเรื่อง เอ่อเอ่ออีกเดี๋ยวนั้นมันเก้าประเทศนะแม่เนาะอีกเอ่อเจ็ดประเทศนะคะว่าเขาอยากจะได้น้องบิ๊กไปแจมหรือเปล่า แต่ถ้าน้องบิ๊กว่า โอ๊ยแม่หนูอยากไปเดี๋ยวพี่นุช support เรื่องตั๋วเครื่องบินให้ แต่ว่าจะขึ้นทุกประเทศหรือเปล่าเนี่ย อันนั้นยังยังตอบตรงนี้ไม่ได้
อืม
เนาะก็ตอนเนี้ยเรายังได้แค่นี้แม่ อืมก็ยังไม่ได้คุยกับน้องอ่า
ก็เอาเป็นว่าคุณนุชนี่แล้วโอเคอยู่แล้วสองประเทศ
สองประเทศ ยี่สิบเก้ามีนากับห้าเมษาอันนี้เขยลาว
อ่า
support ค่าเครื่องบิน แต่ว่าประเทศอื่นจะขึ้นตามบิ๊กหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเราก็นั่งบนโต๊ะอีกรอบหนึ่ง
อ่า
เนาะ
ก็เอาเป็นว่าอ่าเดี๋ยวให้คุณนุชกับผู้ใหญ่บ้านบล็อกเกอร์เนาะมันจะเกี่ยวเนื่องไม่ใช่จะ
บล็อกเกอร์ด้วยค่ะ ใช่ใช่ มันไม่ใช่งานหนูคนเดียวแม่
บอกไม่ไม่ใช่งานงานของ
เขยลาวคนเดียว
คุณนุชคนเดียวแต่ว่าเราก็จะพยายามดันให้เต็มที่
ดันให้เต็มที่ <laughs> ดันให้เต็มที่